ครับ สวัสดีครับ ผมมันพินกับ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้จะพามาชม อดีตโรงหนังเก่าเมืองปัตตานีนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่เป็นลานกว้างๆนะครับ อยู่ไม่ไกลจากสถานีตำรวจภูธร ปัตตานีก็คือ ตรงนี้เดิมเป็นวิกปัตตานีราม่านะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าจะตั้งเป็น ที เค Park นะครับ แล้วก็เป็นลานจอดรถอยู่ครับ แต่ว่าลานจอดรถนี่ ตรงนี้เนี่ยจริงๆก็ห้ามจอดตรงนี้นะครับ อันนี้มีอีกด้านหนึ่งก็คือตรงนี้เป็นแยกครับเป็นวิกศรีเมืองนะครับ เดิมเป็นวิกศรีเมืองครับ ตอนนี้เป็นห้างแทนนะครับ นี่ครับแยกถนนพิพิธนะครับ ส่วนอีกโรงหนังหนึ่งซากโรงหนังนี้อาจจะหลายคนลืมไปแล้วครับวิกคิงนะครับ ตรงเห็นเหลือแต่ซากคือเป็นแท่นนะครับเนี่ยนะครับเป็นแท่นที่ไว้ฉายหนังนะครับ เครื่องฉายหนังที่อยู่ตรงนั้น ตัวโรงน่าจะเป็นโรงไม้นะครับ เป็นลานตรงนี้ตรงถนนปรีดานะครับ ตอนนี้ หายไปหมดแล้วนะครับ ก็เป็นลานโล่งตรงนี้มานานแล้วนะครับ แล้วก็แห่งสุดท้าย ที่จะเดินต่อไปข้างหน้านะครับ จะเจอตรงใกล้ๆสะพานศักดิ์เสนีนะครับ ก็คือเห็นเป็นลานเข้าไปนะครับ เป็นเว้าเข้าไปเนี่ยครับ ก็คือ โรงหนังพาราไดซ์นะครับ ซึ่งก็ เจ๊งกิจการไปเรียบร้อยเหมือนกันกลายเป็นพาราไดซ์อพาร์ตเมนต์นะครับ มีป้ายพาราไดซ์อพาร์ตเมนต์นะครับ นี่ครับ ก็คือโรงหนังเก่า อีกหนึ่งรายนะครับ ที่เจ๊งไป ใครเคยโดดเรียนหรือไปดูหนังที่ไหนมั่งนะครับ ก็ ชมอดีตกันได้นะครับ